เอาละครับท่านผู้ชมครับสละผลละตามผลไปแล้วครับต้องเดินกลับนะครับเนาะต้องเดินกลับไม่ใช่ตรงนี้อ่ะครับท่านผู้ชมครับตามผีเสื้อไปครับตามผีเสื้อไป อ่ะตามผลไปครับ ไป เอาละครับเพิ่นบินวนเวียนวนเวียนวนเวียนครับแสดงว่าอยู่ต้องเดินไปอีกครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเกือบหลงทางตัวนี้ขอบคุณหลายๆเด้อผีเสื้อบาทนี้ ได้เจอได้เจอท่านแล้วครับท่านผู้ชมครับผมสิได้นำสิ่งของไปถวายท่านเลยนะครับเนาะอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้มีโอกาสครับเดินทาง เข้ามา ที่ อำเภอกันทราลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ครับผมก็เลย สิแวะเข้ามากราบนมัสการพระธุดงค์เนาะครับเนาะ แต่ว่า ผมก็บ่ฮู้คือกันครับว่า เพิ่นยังอยู่บ่หรือว่าเพิ่นธุดงค์ไปทางอื่นเนาะครับเนาะ ผมก็เสี่ยงดวงเข้ามาคือเก่าแล้วครับ เพราะว่าพระธุดงค์ รูปนี้เนาะครับเนาะเพิ่นบ่มี เบอร์โทรศัพท์ เพิ่นบ่ใส่ครับท่านผู้ชมครับคันอยากมาหาเพิ่น ก็ต้องตามหาเองเนาะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้ผมได้มีโอกาสแวะเข้ามาอีกเทื่อนึงครับเพื่อที่จะ นำ เครื่องใส่ เครื่อง อุปโภคบริโภคมาถวายท่านเนาะครับเนาะ สาธุเด้อ จังได๋ก็ให้พอท่านเด้อ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับ อ่ะ เดิน เข้ามาในป่าครับ ว่าเพิ่นยังอยู่ ป่าตะเข็บชายแดนหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งอากาศวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถึงจะเป็นหน้าหนาวแต่ว่าอากาศอยู่ในป่า มื้อนี้ครับอบอ้าวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ อยู่บริเวณแห่งนี้ มื้อนี้ลูกได้มีโอกาสเข้ามากราบพระธุดงค์ นำสิ่งของมาถวายพระธุดงค์ ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงดลบันดาล ให้พบ พระธุดงค์ด้วยเถิดสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับพอว่าป่าแห่งนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นป่าลึกครับ การที่จะมาตามหา ท่านนะครับเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าหากสวรรค์มีตาฟ้าเป็นใจ เจ้าป่าเจ้าเขา ก็คือสิกรุณาให้ได้พบได้พ้อเพิ่นเนาะครับเนาะเพราะว่าผม มาวันนี้ก็มีเจตนาก็คือนำสิ่งของมาถวายท่านครับท่านผู้ชมครับ เอาครับ ทางเข้าไปเนาะครับเนาะ คือมันเลิกแต่ละบาทนี่ ครับท่านผู้ชมครับนี่ผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ มือหนึ่งกะถือกล่องคือเก่าแล้วครับ ส่วนปากก็เว้าไป ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิ ไปทางฝั่งซ้ายมือ หรือว่าสิไปทางฝั่งขวามือครับท่านท่านผู้ชมครับ โอ้อากาศนี่เนาะครับเนาะลมบ่มี จักเม็ดเลยครับ เป็นจังไดเนาะคือบ่มีลม อากาศร้อนอบอ้าวครับเข้ามาก็สิได้ยินเสียงนกแล้วครับ เอาละเจอผีเสื้ออีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ดูว่าผีเสื้อ เพิ่นสิมีความเมตตาบ่สิพา ผมเข้าไปหาพระธุดงค์อีก สาธุสาธุ ตามมานำกันเนาะครับเนาะ ผมก็ยังคิดบ่ทันออกว่าสิไปฝั่งไหนดี จะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา อืม แต่ผมมาเมื่อนั้นครับคือบ่เห็นจอมปลวกเนาะ มาเที่ยวนี้จอมปลวกคือมาขึ้นหม้องนี้เนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ผมยังคิดบ่ออกว่าสิไปทางใดครับอ่ะเดินมาทางพีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับมาทางพีดีกว่า เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่กับที่ครับท่านผู้ชมครับ บ่แม่นว่าเพิ่นนั่งอยู่หม้องใดก็นั่งอยู่หม้องหันไม่ใช่ครับเพิ่นก็ไปของเพิ่นเรื่อยๆแต่ว่าอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับเนาะ เจ้าป่าเจ้าเขา เพิ่นคือสิมีความเมตตาบอกทางครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า ลมบ่มีจักเม็ดครับ แต่ว่าผมสังเกตครับ ต้นไม้ คือยังคล้ายๆมีคนเขย่าครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่า ต้องพาทางนี้นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ มาย่ำใดกระเสียวย่ำนั่นครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ ผีเสื้อไปไสน้อผีเสื้อ คันผีเสื้อยังอยู่ในป่าแห่งนี้ กะ กรุณา นำทางให้ลูกได้ไปพบพระธุดงค์ด้วยเถิดสาธุ ครับท่านผู้ชมครับขนหัวลุกครับเห็นแวบๆอยู่ทางหุ่นครับ อ่ะ เป็นเอียงน้อบ่เนี่ย แวบๆนี่ครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าจะเป็นผีเสื้อ ที่เพิ่น นำทางผม ไปพบไปพ้อพระธุดงค์ สาธุเด้อถ้าหากว่าผีเสื้อ ตอนนี้อยู่แห่งหนใดอยู่ในป่าแห่งนี้ ก็จงออกมาพา ข้าพเจ้าได้ ไปหาพระธุดงค์ด้วยเถิด เอาละครับเสียงเอียงละบัดนี้ เยอะ ขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ เสียงเอียงมากบัดนี้ เมื่อกี้คือยังไม่มีลมครับ คล้ายๆมีเสียงลมครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ การลอง อธิษฐานนะครับเนาะ รอแต่ว่า ผีเสื้อ อ่ะเพิ่นสิออกมาป่ะครับ เป็นผีเสื้อที่ว่าอยู่ ในป่าเนาะเนาะซึ่งผมคิดว่าเป็นผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขา ซึ่งเพิ่นกะ เคยนำทางผมให้มาพบพระธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อุ้ยน้ำอุ้ย นอเดี๋ยวนอ แวบแวบ โอ้ย ครับ โอ้ยตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ ผมนึกว่าผีเสือบินมาครับ อ่ะบ่แม่นเนาะครับเนาะ โอ้ย โอ้ย ตายตาย นี่ หลงทางบ่เนาะมามือนั่นคือโมเป็นจังซี่ มามือนี่คือมาหกคักอะแท้ หรือว่ายังไง ว่าจะได้เนาะเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ลูกมามือนี่ ไม่ได้มาลบหลู่เด้อบ่ได้มาลบหลู่ บ่ได้มารบกวนเจ้าป่าเจ้าเขาแต่อย่างใด ลูกมาเพื่อที่จะนำสิ่งของมาถวายกับพระธุดงค์ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงโปรดเมตตาด้วยเถิดสาธุสาธุ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าอยู่ในป่าผมก็เสียงดังบ่ได้นะครับเนาะเสียงดังไม่ได้ ก็พูดเบาๆครับ คล้ายๆเสียงนกครับ ได้ยินไหมครับ เอา อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ ยังบ่ทันพอเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ยังไม่เจอกับพระธุดงค์ อยู่ไสเนาะ หลวงพ่อ หรือว่าเพิ่น อาจสิธุดงค์ ไปทางอื่นล่ะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าผมมาหาท่านวันนั้นครับเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่ายังบ่ทันไปไสหรอกสิขอปฏิบัติธรรมอยู่นี่ก่อน นะครับท่านผู้ชมครับ อึ๊บ อู้ อืมครับอุ้ยหนอ อยากทรมานแท้เนาะอุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงลมพัดว่อยๆครับ หรือว่า เพิ่นสิเมตตา ให้ผม ได้เจอกับตัวท่านครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ ถ้าหากว่าผู้ข้า สิมีโชคมีลาภ ก็ขอให้ผู้ข้า จงได้พบได้พ้อเพิ่นอีกเทื่อท้อสาธุสาธุ มื้อนี้ลูก มีเจตนา มาเพื่อที่ สินำสิ่งของ ของใส่ของสอนมาถวายเพิ่น ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาโปรดเมตตาให้ได้พบได้พ้อ ท่านด้วยเถิดสาธุ เสียงครับ เอาล่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่มีวี่แววนะครับเนาะ ที่จะเห็นท่านครับท่านผู้ชมครับ อยู่ไสเนาะนี่เนาะครับท่านผู้ชมครับ บ่เห็นเลยครับท่านผู้ชมครับยังไม่เจอ อึ๊บ เอ้ยเอาเอา เอา อยู่ซื่อๆต้นไม้ก็หักแกะออกมา เอาละครับอัศจรรย์แล้วครับ อุ้ย หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่น เพิ่นหยอกบ่หรือจังใด สาธุเด้ออย่าหลอกอย่าหลอนกันเถอะ สาธุสาธุ อย่าหลอกอย่าหลอนกันเด้อ เอาเอา นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย เอ๊ะ สาธุเด้อสาธุ อย่าหลอกหลอนลูกอย่าหลอกหลอนหลานเถอะ บ่ได้มาลบหลู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับกลางวันแสกๆครับ เป็นกลางวันแสกๆนะครับเนาะ อุ้ย ถ้าเป็นกลางคืนครับบ่กล้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสียวจริงๆ ไปตามมาครับ อุ้ย อุ้ย ว้า เอ๊ะผมมาเมื่อนั้นครับ ผมมาเมื่อนั้นผมเห็น ท่าน สวดมนต์อยู่หม่อง หม่องต้นไผ่ครับท่านผู้ชมครับ ผมจำได้ครับอยู่ตรงไผ่ แต่มาวันนี้หายไปใส่น้อบาทนี่ อ่ะ นี่แหละครับทางเก่าที่ผมมานะครับเนาะ เพิ่นจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ที่อื่น แต่ว่าอยู่บริเวณป่าแห่งนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ผีเสื้อก็จักไปใส่ละบาด ผีเสื้อเอ้ย ผีเสื้อเจ้าที่เจ้าทางคันหากว่าอยู่บริเวณแห่งนี้ ก็ขอจง ออกมาซอยนำทาง ให้ผู้ข้าไปพบไปพ้อพระธุดงค์ด้วยเถิดสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ รอจะข่าวนะครับเนาะ หรือว่าท่านได้ธุดงค์ไปทางอื่นแล้วผีเสือก็บ่เห็นครับท่านผู้ชมครับ บ่เห็นครับท่านผู้ชมครับ ไปทางไหนเนาะเนี่ยเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าพอแล้วครับผีเสืออธิษฐานปั๊บมาปั๊บแล้วครับ นั่นครับเห็นไหมครับ บินวนไปวนมาครับท่านผู้ชมครับ เอาละ ขอให้ผีเสื้อ เจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้ จงพาลูก ไปพบพ่อกับพระธุดงค์ด้วยเถิดสาธุสาธุครับคุณละครับบินมาแล้วครับบินมาแล้วอธิษฐานปั๊บบินมาเลยครับ ครับบินมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ใช่ละ ไปทางไหนล่ะ เพิ่นบอกว่าไปทางไหนเมื่อกี้นี่ นั่นแหละครับสีดำๆครับเห็นบ่ อ๋อไปทางขวามือใช่ไหม วันนี้ไปทางขวามือ ครับตอนนี้เพิ่นถ่าอยู่ครับ เพิ่นจับอยู่ครับเพิ่นถ่าผมอยู่ผมคิดว่าเพิ่นถ่าอยู่ครับเนาะ เป็นผีเสื้อตัวสีดำขนาดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เพิ่นล่อผมอยู่ครับเอ้า มาจากไหนเนาะผีเสื้อเจ้าที่เจ้าทาง สิไปทางไหนดี ฮะ สิไปทางไหนดี อะ จงนำทางได้แล้วไปทางซ้ายหรือทางขวา ตามมาแล้วครับเนาะ ตามมาครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เพิ่นไปทางซ้ายมือคือเก่า อุ้ย ไปทางซ้ายมือเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ เป็นที่น่าอัศจรรย์จริงครับท่านผู้ชมครับ คันหากว่าผมมาบ่เจอผีเสื้อครับผมคงบ่ได้พ้อกับพระธุดงค์แน่นอนครับเอาละครับเพิ่นไปทางพุ่นแล้วครับ พุ่น ไปทางเดิม เอา มื้อนั้นผม มาหมดเลยครับมื้อนั้นครับมองป่าไผ่เนี่ยครับ ซึ่งผมก็มาก็ได้ยินเสียงเพิ่นสวดมนต์นะครับเนาะ ครับ นั่นแหละครับเพิ่นสวดมนต์อยู่หม่องกอไผ่เหมือนกันครับผมมามื้อนั้นครับ คือบ่เห็นละไป หรือว่า ท่านได้ธุดงค์ไปทางอื่นนะครับ เอายังไงดีคราวนี้ สาธุสาธุ เอาละผีเสื้อจงออกมา นำทางด้วยเถิดสาธุสาธุ ใส่โน้ผีเสื้อเมื่อกี้ครับ ให้เพิ่นนำทางเนาะครับเนาะ สาธุสาธุ ให้เพิ่นนำทางครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไปทางไหนเนาะบ้านนี้ครับท่านผู้ชมครับ สิเป็นผีเสื้อสีดำนะครับเนาะ ให้เพิ่นนำทางก่อนครับ พุ่นละครับบินว่อนว่อนอยู่บนครับ แสดงว่า บ่อยู่ในป่าไผ่แล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปป่าไผ่ไหมก่อนครับเพื่อพอท่านนะครับเนาะ เพื่อเจอ ที่ผมมาเมื่อนั้นครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับท่านผู้ชมครับนี่มูลนี่แหละครับที่ผมมาเมื่อนั้นครับ ท่านได้ นั่ง ปฏิบัติธรรม นั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่นี่แหละครับ อยู่บริเวณกอไผ่นี้ แต่ว่ามันนี้เห็นเอาแล้วครับผีเสื้อมาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับผีเสื้อมาแล้วครับแสดงว่าเพิ่นต้องบอกทางผมแน่นอนครับ ไปทางไหนน้อเนาะ อ่ะ หากว่าพระธุดงค์อยู่หมู่ไหนกรุณา บอกเด้อผีเสื้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับใช่ละผลละตามผลไปแล้วครับบ่ได้อยู่บ่ป่าไผ่ครับไม่ได้อยู่ตรงป่าไผ่อีกแล้วครับ ครับต้องเดินกลับนะครับเนาะต้องเดินกลับไม่ใช่ตรงนี้อ่ะครับท่านผู้ชมครับตามผีเสื้อไปครับตามผีเสื้อไป อ่ะตามเพิ่นไปครับ ไป โปรด นำทางลูกหลานเด้อ ไปตามเพิ่นไปครับท่านผู้ชมครับ ตามไปอ่ะ ตามไปเนาะอยู่แถวไหนโอ้อยู่ฟังผุนครับท่านผู้ชมครับเห็นแล้วครับ เอาละครับเพิ่นบินวนเวียนวนเวียนวนเวียนครับแสดงว่าอยู่ต้องเดินไปอีกครับท่านผู้ชมครับ ไปทางไหนไปทางไหน ไปทางไหน อ่ะบอกมาครับไปทางไหน ครับ อุ้ย พุ่นแล้วครับย้อนกลับไปทางพุ่นครับเห็นไหมครับ ครับผมสิย้อนกลับติดตามผีเสื้อไปนะครับเนาะ เอาละครับ มาหลายตัวแล้วครับ เอาละครับ ฝันต้องเป็นจริงแน่นอนครับท่านผู้ชมครับพูดมันไปทางพูดเรา ไปทางพูดแล้วครับ แสดงว่าต้องเดินไปทางขวามือ เลยจากป่าไผ่ไปอีกนะครับเนาะอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมาตามมา เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผีเสื้อบอกว่ามาทั้งพีครับ ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วตรงป่าไผ่แห่งนี้ ไม่ได้อยู่ที่เดิมครับ ตามมาฝั่งนี้นะครับเนาะตามมาทางนี้ เอาครับท่านผู้ชมครับ เจอจอมปลวกอยู่แล้วหรือว่าเป็นจอมปลวกเจ้าป่าเจ้าเขา ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ นี่ลูกเขามาหาพระธุดงค์ ถ้าหากว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณจอมปลวกนี้ ก็ขอให้เปิดทางให้ลูกได้ไปพบไปพ้อด้วยเถิดสาธุสาธุ เอาละครับ เห็นแวบๆครับท่านผู้ชมครับ เห็นแวบๆเอาละ เอา เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ เห็นว่าผีเสื้อนำทางเปิดนะครับเนาะ อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ เอา ว่าจะเห็นก็เห็นนะสิครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ สีเหลืองๆครับท่านผู้ชมครับ อ่ะอ่ะผีเสื้อนั่นแหละครับผีเสื้อบอกครับไปทางพุ่นแม่นบ่ ผีเสื้อบอกว่าไปทางพุ่นครับพุ่นอยู่พุ่นเอา ครับท่านผู้ชมครับโอ้ ผีเสื้อไปแล้วครับท่านผู้ชมครับไปแล้วเห็นไหมครับพุ่น แสดงว่าต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอนครับท่านผู้ชมครับอ่ะตามมาครับ ตามมาตามมาอุ้ยเกือบหลงทางตัวนี้ขอบคุณหลายๆเด้อผีเสื้อบานี่ ได้เจอได้เจอท่านแล้วครับท่านผู้ชมครับผมจะได้นำสิ่งของไปถวายท่านด้วยนะครับเนาะอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาอุ้ยวัดสิมพ่อครับผีเสื้อนำทางอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุอ่ะผมจะได้นำสิ่งของเข้าไปถวายเพื่อนนะครับเนาะ บัดสิเห็นกับบุญญานะครับเนาะท่านผู้ชมครับ อัศจรรย์ดีครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผีเสื้อครับเนาะสาธุสาธุ ครับ นี่นะครับเป็นผีเสื้อตอนนี้เพิ่นกะ อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ผีเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณผีเสื้อของเราเนาะผมคิดว่าอาจจะเป็นผีเสื้อเจ้าที่เจ้าทางครับหรือว่าผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขาสาธุเด้อสาธุ วันนี้ลูกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผีเสื้อ ที่นำทางให้มาพบมาพ้อกับพระธุดงค์เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นผีเสื้อป่าที่นำทางให้ผมมาพบมาพ้อกับพระธุดงค์ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่นำทางให้พบได้พ้อพระธุดงค์ตอนแรกหาจะได้บ่พ้อปสิพ้อกับพ้อแป๊บเดียวพอครับทับท่านชอบนี่อ๊บนะครับนั่นนะครับเนาะ อ่ะมันไปนะครับ ขอบคุณหลายๆเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเนาะนะ อ่ะเขาไปกราบนมัสการนะครับถวายเครื่องใส่เครื่องสอยให้กับพระธุดงค์นะครับท่านผู้ชมครับอ่ะตามมาครับ ครับท่านผู้ชมครับ นั่นนะครับเป็นพระธุดงค์นะครับเนาะจำเลยนะครับเป็นหมาตัวโปรดนะครับเนาะอ่ะที่มานั่นก็พระธุดงค์เนาะ หมานี่ก็ใจดีบ่เฮาครับท่านผู้ชมครับ เอาครับท่านผู้ชมครับผมสิอ่าพาท่านผู้ชมนะครับเนาะนำสิ่งของต่างๆเอาไปถวายกับท่านนะครับสาธุสาธุตามมาครับท่านผู้ชมครับ
บ่กัดก็มา
สิกล้าเข้าไปบ่ได้จังได สาธุเด้อจะกัดลูกจะกัดหลานเด้อ ครับท่านผู้ชมครับเพิ่นคือสิบ่กัดครับ โอ้ดีใจครับ จังไดมื้อนี้ ถือว่าเป็นบุญแห่งที่ได้มาพบพ่ออีกเทื่อหนึ่ง ผมตั้งใจมามื้อนี้ก็คือซื้อของมาถวาย พระอาจารย์ ซื้อของเครื่องใส่ให้พระอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับมาถวายนำกันครับเนาะสาธุสาธุ สาธุสาธุ หน้าหนาวเนาะพระอาจารย์เนาะ
หนาวลม
ลมกับพัดแห้ง
ตัวเก่าล่ะ
ครับ
บ่เปลี่ยนเลยตัวเก่าบ่ไปไส
อืม ครับบ่เปลี่ยนแปลงยังยืนยันตัวเก่าอยู่ ตัวที่ว่าพระอาจารย์เจาะตามันให้คือยังก็ห้าแปดผมนี่จังไดก็
ห้าแปดแปดห้า
อืมสามตัวเลยพระอาจารย์
เจ็ดละสิมา
เจ็ด
เจ็ดแปดนี่เจ็ดแปดห้า
หานี่ โอ้ครับเกิดปาฏิหาริย์ครับท่านผู้ชมครับ เหลือเชื่อจริงๆครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ยังบ่ทันมีลมเนาะ อุ้ย เหลือเชื่อจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
ทางลาวก็สิบเก้าเนี่ย
เดี๋ยวขอรอเลย
ตัวเดียวละสิบเก้า
มันอยากไปเที่ยวต่างประเทศสิบเก้าว่าซั่นเถาะ
สิบเก้า
อืมครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ โยมก็อยากมีโชคมีลาภพระอาจารย์เอ้ยพอได้หมดหนี้หมดสิน ครับท่านผู้ชมครับพระอาจารย์ก็ยังยืนยันตัวเก่าครับเจ็ดแปดห้าแปดห้าห้าแปดทุสาธุพระอาจารย์ท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับเนาะ บ่แม่นว่าพระอาจารย์ให้เลขให้เบอร์ได้ครับบ่แม่นครับ ผมแค่มาขอร้องอ่ะให้อาจารย์ เขียนลงในสมุดครับท่านผู้ชมครับอยากเห็นชัดๆว่ายังคือเก่าบ่ ผมมาเมื่อนั้นอาจารย์ก็ยังให้เจ็ดแปดห้าคือเก่ามาเมื่อนี้ก็เจ็ดแปดห้าคือเก่า เอาละครับท่านผู้ชมครับที่เพิ่มให้ก็มีแค่เก่าสองหางครับเนาะนี่คืองวดประจำวันที่สองครับเดือนมกราคมปีหกสิบแปดครับสาธุสาธุ ครับกันเห็นก็แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับ อันนี้เป็นแนวทางจากพระธุดงค์อยู่สายป่า ติดชายแดนศรีสะเกษกัมพูชาครับ
สิบสิบเก้า
โอ้สิบเก้า ครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้อีกเนาะเนาะ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคล โอ้สิบเก้าอาจารย์ที่ว่าสิ
ต่างประเทศ
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ มือแรกนี่กันท่านผู้ชมนี่ก็อยากไปต่างประเทศกับตัวเดียวขอรอครับหนึ่งเก้าโอ้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้แค่พิเศษนะครับเนาะพิเศษต่างประเทศหนึ่งเก้า ครับท่านผู้ชมครับ ผมมุสิกราบลาพระอาจารย์นะครับ
อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุสาธุ
ความสุขความเจริญ
ครับ
ถึงเลขถึงเบอร์
ครับ
ปีใหม่
ครับท่านผู้ชมครับก่อนผมสิออกจากป่านะครับเนาะ ผมก็สิ สรุปครับ สรุปแนวทางนะครับเนาะนี่ผีเสื้อนะครับเนาะ เป็นตัวเดิมครับเป็นตัวเดิมนำทางผม มาให้พบให้พ้อกับพระธุดงค์คือเก่าครับท่านผู้ชมครับ อ่ะก่อนสิกลับ พระอาจารย์พระธุดงค์ครับเพิ่นก็ยังให้แนวทางอีกครับยืนยันตัวเดิมนะครับเนาะยืนยันตัวเดิมก็คืออ่ะ เจ็ดแปดห้าครับท่านผู้ชมครับเจ็ดแปดห้า แต่ก็เพิ่มมาก็คือเก้าสองห้าครับท่านผู้ชมครับเก้าสองห้า ส่วนอาจารย์ยังบอกอีกเลย ว่าใครอยาก ไปเที่ยวต่างประเทศ ให้ตัวเดียวครับก็คือหนึ่งเก้าครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะครับท้ายสุดท้ายนะครับผมก็สิ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชค และก็ให้สมหวังสมปรารถนานะครับเนาะโชคดีปีใหม่สำหรับนี้ชินบาร์เบอร์ Studio ขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ